สวัสดีครับ ผมชื่อชุน อยู่เขาวงหมู่ สิบสอง อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพรนะครับ รู้จัก KGT เพราะว่ามีเพื่อนอยู่สวนข้างๆใช้เห็นผลก็เลยมาใช้ดูครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงช่อดอกเป็นมะเขือพวงเล็กกำลังสะสมอาหาร มีสี่ยี่สี่ยี่สี่ กาเตอร์ พาโน เคจีมิก หลังจากที่ใช้แล้วก็พอใจในผลิตภัณฑ์นะครับ จากต้นที่ว่าไม่เคยออกทุเรียนปลูกมา เจ็ดแปด ปีไม่เคยออก แต่ว่าตอนนี้ออกเกือบทุกต้นแล้วครับ แถวริมนี้ อยากแนะนำคนที่ยังไม่เคยได้ใช้หรือใช้แล้วกำลังหาจุดยืนไม่ได้นะครับ ขอลองใช้ผลิตภัณฑ์ของ KGT ดูนะครับ รับรองว่าได้ผลครับ KGT คุณภาพที่คุณสัมผัสได้